ไม่มีเวลาคำพูดติดปากของเจ้าของธุรกิจหลายคนเลย เพื่อนๆเคยคิดไหมครับว่า ถ้าเราไม่มีเวลาเนี่ย และไอ้คนที่รวยที่สุดในโลกเนี่ย แม่งไม่ติดลบเลยเหรอวะ เพราะเรายังไม่ติดลบเอ้ยเรายังไม่รวยที่สุดในโลกเลย เรายังไม่มีเวลาเลย แล้วคนนั้นน่ะเขารวยกว่าเราเยอะ หน้าที่ความรับผิดชอบเขาตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่ติดลบชิบหายเลยเหรอ วันนี้นะครับผมเลยมี กิจวัตรประจำวันของบุคคลที่รวยที่สุดในโลกมาฝากเพื่อนๆ เขาก็นั่นคือelonmusk นั่นเองนะเพิ่งจะรวยที่สุดในโลกไปหมาดๆแต่ก็นานแล้วพอสมควรนะ ซึ่งต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บลงทุนแมนนะครับ เว็บที่มีสาระประโยชน์สุดๆในด้านการลงทุน ไปฟังกันเลยครับว่าเขาทำอะไรกันบ้างวันๆหนึ่ง คือelonmusk เนี่ยเขาจะนอนประมาณหกชั่วโมงต่อวันนะครับ โดยที่เขาก็บอกเองนะว่า ถ้าเขานอนน้อยกว่านี้ สมองก็จะไม่ค่อยฟังก์ชันแหละ เออทำไม่ได้ดี เพราะนั้นเขาต้องนอนประมาณหกชั่วโมงต่อวัน โดยที่เขาจะเข้านอนประมาณตีหนึ่ง ตื่นประมาณเจ็ดโมงเช้า จากนั้นก็กินแค่อาหารรองท้อง กาแฟ ไข่เจียว ไม่ได้กินข้าวนะครับ ซึ่งมันก็เป็นตัวบ่งบอกให้เราได้รับรู้ว่าการกินข้าวไม่ได้มีส่วนช่วยในการทำให้เรารวยที่สุดในโลก ซึ่งเขาพูดมาเองนะ ผมไม่ได้พูด <laughs> อ่ะ พอเขากินรองท้องเสร็จปุ๊บ เขาจะไปส่งลูกไปโรงเรียน หลังจากนั้นเขาก็ไปทำงานครับ โดยที่ชั่วโมงการทำงานของอีลอนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน ซึ่งแน่นอนครับ มากกว่าบุคคลทั่วไป ซึ่งเขาเองก็เคยพูดด้วยว่า จะเป็นเจ้าของมันต้องทำงานหนักแบบนี้แหละ เนี่ย ซึ่งตัวเขาเองก็ทำหนักเหมือนกัน ทีนี้ เอ่อ พอทำงาน สิบสองถึงสิบสี่ ชั่วโมงต่อวันปุ๊บ ในหนึ่งสัปดาห์ เขาก็จะทำงานประมาณ หกถึงเจ็ด วัน ขึ้นอยู่ว่างานนั้นเร่งไหม พอไม่เร่งก็หกวัน ถ้าเร่งก็เจ็ดวัน อ่า แล้วในหนึ่งสัปดาห์เนี่ย เขาจะหาเวลาหนึ่งวันนะครับ มาอยู่กับครอบครัว ซึ่งก็เป็นวันที่ทำกิจกรรมกับลูก คุยกับลูก สอบถามไถ่ความความคืบหน้าของลูก อะไรอย่างเงี้ย เล่นกับลูก เล่นเกมกับลูก อะไรอย่าง คือพูดง่าย เขาทำงานหนักขนาดนี้ เขาหาเวลามาเล่นกับลูกครับ และที่สำคัญ เวลาที่เหลือ เขาจะเอาไปอ่านหนังสือครับ elonmusk ชอบอ่านหนังสือมากๆ อ่านแม่งแทบทุกประเภทเลยมั้ง มีตั้งแต่นิยาย ประวัติบุคคล โน่นนี่นั่นเยอะแยะเลย เพื่อนๆฟังแล้วเป็นไงบ้างครับ ขนาดเขาเป็นบุคคลที่รวยที่สุดในโลก เขายังมีเวลาให้ครอบครัวเลย และเพื่อนๆอ่ะ มีไหม ลองไปบริหารเวลาดูนะครับ แล้วผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ครับ และเราจะได้ไม่ต้องพูดว่า ไม่มีเวลา เอาคำนี้ออกไปเลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ